สบายด
สวัสีดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องTL
เบิ่งหยัง
เอ้าจะอ้วนที่หยังจะอ้วนเบิ่งหมวกบ่
เบิ่งหมวกสีแดง
บ่ อ้วนเบิ่งหมวกบ่ อ้วนเอ้ย เฮาใส่หมวกแดง เออ
อืม
เออคุยกับเจ้าของบ่ ฮะ เอ้า เฮาใส่หยังนี่ ฮะ อ้วนเฮาใส่หยังนี่ เฮ้อหุ่น TLสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียกน้องว่ะ
เรียงยอน
เอา
นี่นี่
อ้วนเอ้ย
ดึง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 
อย่าเฮ็ดแฮงแม่นละน้องกับแนมนำบ่ทัน
อะดึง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 
เฮาใส่หมวกแดงบ
ดึง่ ดึงดึง
เจ้าอ้วนเฮาใส่หมวกแดงบ่นี่
ดึง ดึง
อ้วนเอ้ย
ดึง ดึง
น้องหน้าใหญ่กันเอื้อยละ
ดึง ดึง ดึง
บ่ต้องแกล้งดอกลูกน้อง เบิ่งอยู่
อันนี้ดึง
อ้วนอ้วน อ้วนอ้วนพากันฮ้อนบ่ หืม อ้วนเอ้ย หุ่นน่ะหุ่นน่ะเบิ่งจิโป้ด้วยนี่ ว้ายจิโป้ใหญ่ไผว่า
กีโปน้อย ฮะกีโปน้อย
ปิดไว้ปิดไว้อายผู้สาว
ไอ้ผู้สาว
ปิดไว้อายผู้สาว เฮาใส่หมวกแดงดองๆอยู่ ทั้งตีนทั้งมือพุ่นน่ะ
ดึง ดึงดึงดึง
พุ่นทำเอื้อยล่ะ
อันนี้
ทำเอื้อยล่ะนี่
นี่ นี่หมุนให้
เฮาใส่หมวกแดง
แดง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  แดงแดงแดง
อ้วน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  อ้วนเอ้ย
แพงน้อง
เอาตาปูมะก๊อก นอนบ่ นอนตื่นตาปูมะก๊อกคุณน่ะคุณน่ะ
ติงดิ้งติงดิ้งติงดิ้งติง
คุณน่ะ เฮาใส่หมวกแดง
ติงดิ้งติงดิ้งติงดิ้ง
เอาวางไว้ลูกวางไว้ให้น้องเบิ่ง
นี่นี่น้องนี่เห็นว่าสไปเดอร์แมน
ระวังแขนน้องฟาดเอาเด้อกำปั้นใหญ่น้องฟาดเอาเด้อ
เออเออเออแก
ดินดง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 พุ่นน่ะ อย่าหอมดุเลยแม่เอื้อยก็ได้
หลาแพงหน่อย
แพงอยู่ก็อย่าหอมดุ
นี่เห็นปะ นี่เดี๋ยวหมุนให้
พากันฮ้อนบ่ หือ อ้วนเอ้ยอ้วนเบิ่งหยังลูก
หาวใส่หมวกแดง
เอาใส่หมวกแดงพุ่นน่ะหัวกึกกึก กำลังเป็นตาซัง กำลังเป็นหมา เอลทีน้อยกำลังเป็นหมา เบิ่งแก้มนั่นยิกแก้มนี่เป็นหยังนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
หล่อไหมคะ
เออ
หล่อไหมคะ
เอา เอา เขาว่าสนใจแล้วเขาสนใจม่วงแดงมือน่ะ ม่วงแดงแกล้งอยู่พี่ นั่นเห็นว่า เอาน้องๆใส่ม่วงแดงบ่ ข้างนอกฮ้อนแฮง
ไม่อยู่ข้างในตากแอร์มันก็ไม่
ตากแอร์หากันได้เปิดแอร์มื้อนี้เพราะว่าตั้งแต่ติดโควิดมาก็บ่ได้พากันเข้ามาอยู่ในห้องแอร์ พากันอยู่ข้างนอกนอนอยู่ข้างนอก หืม หืม
นี่สนใจหมวกแดง
เฮ้ย
ฉันไม่หมวกแดง
อ้วนเอ้ย
นี่หมวกแดง อ่า ฮะ
หืม
หมวกแดงหมุน
เสื้อผ้าน้อยเบิดแล้ว มึงดูขี้โพน่ะ
นี่มันก็มี ดึงลงไปได้แล้ว
เสื้อผ้าน้อยเบิดแล้ว
ดึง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 นี่นี่นี่ยายแมงมุม
เสื้อผ้าน้อยเบิดแล้วสิได้ซื้อเสื้อผ้าให้ไหมล่ะ
เก่งเก่ง
เฮ้ย อย่ากอดน้องแม่ลูกบ่กอดน้องบ่เฟือน้องแม่
น้อง หมวกแดง
อุ้ยหาวใส่หมวกแดงดูนะ จักตีนจักมือ
นี่นี่หมวกแดงหมวกแดง
เห็นบ่ ดูนะ น้องเอลทีแข็งแรง
ตัวใหญ่
ติดโควิดบ่เป็นหยังเลย
น้องตัวใหญ่
บ่มีอาการหยังเลย
น้องตัวใหญ่ซ้ำหลาแล้วมันกับลุง
เห็นบ่หั่น จะได้ก็อุ้มน้องบ่ได้
อุ้มได้
จะได้น้องสามเดือนนี่ฟันอุ้มบ่ได้ดอก
น้องตัวยาวซ้ำ ซ้ำแขนแหละ
อืมเฮาใส่หมวกแดง
มีหมวกแดงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
บ่มีตุ๊กตาสีแดงแขวนให้เบิ่งเนาะ
แม่ตัวละมีสีชมพูกับสีขาว
มีแต่สีชมพูน้องก็สิเป็นกระเทยแล้วนะลูกเนาะ
แล้วก็สีแดง
เป็นกระเทยแล้ว
น้องก็จะเป็นกระเทยแล้วนี่เด้ลูก
อืมเออโอ้ยมือใหญ่ๆฟาดเอาแม่นี่ มือใหญ่ๆฟาดเอาแม่ป๊อกรถบ่
ดำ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 
หื
ดำดำดำ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งเบ้านิพนธ์ข้างนอกเห็นว่าทาสีบ้าน ทาแล้วบ่
เราเบิ้ง
พอทาสียัง
เดี๋ยวเราเบิ้ง
โอ้ข้างนอก แดดร้อนคักขนาดเลย แดดแสบแดดไหม สวัสดีครับ
สบายดี
เฮ็ดหยัง
กำลังจะทาสี
กำลังสิทาสีบ้าน สีใดนี่
หือ
สีใด ทาสีหยัง
สีทะเล
สีทะเล
สีคราม
โอ้สีเทาๆนำบ่ อันนี้บ่ กระปุกหนึ่งพอบ่
จักแหละ พออยู่ดอก ความสะอาดครับ
ฟ้ายังฟ้าทางไงข้างนอก ฟ้ารอบนอก อ่าแล้วก็ทาสีแล้วก็ สีพื้นทางนี้ แล้วก็แล้ว ค่อยเฮ็ดค่อยไปเพราะบ่มีเงิน บ่มีเงินเฮ็ดเทื่อเดียว หาเงินมาได้ก็ค่อยเฮ็ดไป ทาสีไว้
ความสะอาด
ทาสีแล้วก็ ทาสีพื้น สีพื้นนะซื้อมาไว้แล้ว ยังฟ้าบัดนี้ หาเงินอีก <laughs> รอบหนึ่ง <laughs> มาเฮ็ดฟ้าบัดนี้
อืม บ่เปิดลูกบ่เปิดบ่เปิด
บ่เปิดแม่ลูกฮ้อนแท้
ฝุ่นออกฝุ่น
เข้าออกเข้าออกจังสิเป็นไข้เลยได้นี่ แดดคักแดดแน่ มันฮ้อนจังสิบ่แม่นสามสี่มื้อแล้วบ่ ฮ้อนคักๆจังสิ ฝนตกลงมาคือสิมีแฮง
โตมากกับผู้ปลูกมันก็ดีใจแล้วแหล้ว
เขาเจ้าปลูกมันเขาเจ้าหว่านข้าวเนาะ
บ้านเขาแล้ว
เดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งตอนทาสี
หมุนอันนี้น้อง
เบิ่งขาน้องเอลที
ตาบวม
อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย พูดนะอีลากก็อย่าปัดแหงแม่น้องก็แนมนำบ่ทันได้หรอก
นี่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 
น้องหาแต่แนมเห็น หาใช้หมวกแดงบ่ลูกเดี๋ยว แม่จะไปหาซื้อตุ๊กตาสีแดงมาแขวนให้
ตุ๊กตา ที่ตุ๊กตาสไปเดอร์แมนน่ะ
เออของผู้ชายเขียนให้น้องเบิ่ง
ว่าแมนของผู้หญิงเด้อ
จะน้อยมือน้องกระซาวเป็นน้องก็ห้าวร่องๆจับเลยล่ะ เจ้าอ้วนเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เจ้าอ้วนเดี๋ยวไอ้จัดที่นอนเห็นไหม อ่ะเสร็จแล้ว
บ่เมื่อยบ่ลูกทั้งตีนทั้งมืออยู่
เงียบ
อันนั้นอยู่มือนะ
แต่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 
พุ่นน่ะ เอาใส่หมวกแดงเพิ่น
ตีบเอ้ยเอ้ย นี่นี่
มันฮ้อนข้างนอกน้อง แอล ที บ่อยู่
แต่
มันฮ้อนคักโพดเหงื่อออกกะหุนหวย
เอ้ย เออเออ
อาบน้ำมื้อละสามรอบ <laughs>
แต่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 
อาบน้ำมื้อละสามรอบเพิ่นเนาะอ้วน
แต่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 
เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นไอ้หอนนำคอพับนำอันคอกะหูตุดปูดพุ่นน่ะ
บ่เห็น
บ่เห็นนอดคอ
ก็คือลูกชิ้นมันมีห
ลูกชิ้นมีหู
ู
ลูกชิ้นมีหู
ไอ้ลูกชิ้นมีหู
ลูกชิ้นมีหู พอแล้วอย่ายอกน้องให้น้องเล่น
นี่นี่นี่ นี่
พอก็เฮ็ดเวียกอยู่ข้างนอก
ตึ๊ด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 
ร้องเพลงให้น้องฟังดู
ช้างช้างช้าง ลืมไปแล้ว
ลืมไปละนักเรียนแนวใด นักเรียนกอไก่ก็บ่ได้บ่ได้ไปโรงเรียน
เด็กอาบน้ำในคลอง
เมื่อวันน่ะ
ปลาก็ต้องเลมองเข้าในคลองมีหอยปูปลากาบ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 
บรรยากาศยามมื้อแลงคือฝนสิตกเป็นครึ้มๆ นี่ อันนี้เป็นสีบ้าน อ่า สีนี่หากระทารอบเดียว ดีเนาะ ทาอีก สองสามรอบพุ่นละ อันนี้ทารอบเดียว อันนี้ก็เดี๋ยวสิเก็บที่หลัง เอาแปรงมาเก็บที่หลัง น้ำรองมัน อืม ทาแล้ว ทางหน้าบ้านแล้ว
แม่
ฮะ
โอ้
อิหยัง
สวย สวยสวย
สวยบ่
สวยสวยสวย
น้องตื้นนะบ่
นอนนอน
บ่ ทาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
สวย
น่าจะสามสี่รอบพุ่นละ
สวย
นี
สวย่
ช่างทาบ้าน
สวยค่ะ
สวยบ่หรอ
สีสวย
สร้างก็สี
เอาเป็นร่างไว้ยังสีก็งามเลย
อันนี้
แม่เบิ่ง
นี่
สีท่าสร้างอ่ะ
สีมัน
<laughs>
แม่เบิ่งสีมันมาติดมือ
อย่าฟ้าวเฮ็ด
สวย สีส
จะได้ก็ได้มาเก็บอีกตีน้ำรอง
โอ้สีสวย
เฮ็ดเหรอ ปลาแรงสิเหรอครับ
ป้าว่าจะสีงามคือกันได้หรอ
เนี่ย
ปลาปลาปลามันยากอะไรปลาไว้ข้างยากปลาท่าด้วย
แม่ขอไปขี้กับพยานเลย
เฮ็ดหยังน้อง
น้องตื่น
ฮะ
น้องตื่น
ตื่นเองแล้วปลุกน้องนะ
อย่าไม่ได้พูด
ปิดโทรศัพท์ ออกไปอันนั้นแป๊บเดียวกลับเข้ามาฮอดน้องตื่นแบบนี้
โอ้น้อง
เฮ้ยจังสละ หอมอยู่จังสละน้องก็ตื่นแล้วนะลูก น้องอ้วน
เอ้
อ้วนเอ้ย
ก็ก็นะ
อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย เอ้าคือหัวยุ่งแท้
เพิ่งนอนตื่นตอนบ่าย
เอาเอาจีให้ละฝากช่องฝากช่องให้จีฝากช่อง
อืม
อ่ะฝากช่อง
อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ปิ่นน้อง TL ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
อาจุ เออ
อือบ๊ายบาย
โอ้เก่ง